สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง เอส ซี พี่เนเหมือนเดิมหรือว่ามี channel กันเองนะจ๊ะถ้าเกิดเสียงพัดลมเยอะไปหน่อยก็ขออภัยนะปิดก็ได้ ปิดเสียงพัดลมแล้วดีขึ้นไหม วันนี้เราจะมากินมาม่ากันแต่ว่า เป็นมาม่าแบบว่า มาม่ากับข้าวนะธรรมดา แต่นี่มันเป็นมาม่าต้มโคล้งอะ โคล้งอะไรไม่รู้ จะมาลองกินกันไม่เคยกินมาก่อนนี่คือครั้งแรกในชีวิต มาม่าอันแรกในชีวิตที่ไม่เคยกินเลย มันรสอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่เคยกินเลย โอ้โหหกเต็ม แต่ ดมจากกลิ่นก็ไม่อร่อยแล้วแน่ จะกินได้ไหมเนี่ย โหน้ำเกือบหายหมด อืม เป็นไง ใครเคยกินเออมาม่าต้มโคล้งก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยเนาะ แปลกๆ ก็มีความเผ็ดด้วยนะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ เอิ่มประมาณ พรุ่งนี้ประมาณตอนเย็นหกโมงนะคะทุกคนเราจะมีเออไม่ได้ไลฟ์สดนะแต่ว่า เราจะมาลงลง YouTube อีกทีนึงเนาะไป YouTube เกี่ยวกับ Minecraft นะครับผม Minecraft อีกแล้วเบื่อไม่เป็นไร แต่เราไม่ไม่เบื่อนะสำหรับใครที่เบื่อคอมเมนต์บอกกันได้ไม่เป็นไร แต่ว่าไปถ้าเกิดเราเป็นคนจีนขึ้นมาล่ะถ้าเกิดเปลี่ยนจากช้อน จะเป็นตะเกียบ จะเป็นยังไง นี่หรอ มันก็เลอะเทอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ข้าวขึ้นมาด้วยสิ เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย ใครจะไปรู้กันว่าเผ็ด ก็ไม่ค่อยกิน ขอเทก่อนแป๊บนึง หมดละ อือหือ ล้น ล้นดิครับผม โห อะไรวะเนี่ย เปลี่ยนชามดีกว่า อันนี้เล็กไป แล้วทำไมเราต้องเทใส่ในข้าวด้วยวะเนี่ย ทำไมไม่ไม่เอาข้าวใส่ลงไปในมาม่าทีเดียวเลยเออ ต้องมายากอีก โอ้ยร้อนนะเนี่ย ก้นมันอะ อย่าตกนะ ถ้าตกนี่เป็นปัญหาทันทีอ่ะ <laughs> ก็ได้ไม่มีปัญหา โอ้ยทุกคนขอตัวไปกินก่อนนะ ใช้ได้ เจ็บหลี เร่งความเร็ว ไม่ถึงผู้คนอ่ะกดเร่งความเร็ว จะได้ไม่ต้องมาดูอะไรช้าๆ อืมแล้วก็อีกอย่างสำหรับใครที่หิวเอามาม่ามากินด้วยนะ น่ารัก เฮ้ย เห็นไหม ร่วงไปต่อหน้า ขอตัวไปกินก่อนแล้วกัน เละมากตอนนี้ อะไรกันครับเนี่ย โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะแต่ว่า คือตอนเนี้ยอยากจะบอกว่าถ้าเกิดเออถ้าเกิด YouTube วันพรุ่งหน้าจะมีแบบว่าที่บอกไปนะคะทุกคน วันพรุ่งนี้หกโมงเออ วันพรุ่งนี้หกโมงนะคะ เราก็จะมีแบบไม่ใช่ไลฟ์แต่ว่าเป็น เดี๋ยววันพรุ่งนี้หกโมงเราจะ ส่ง YouTube มาเราจะทำ YouTube อีกพรุ่งนี้นะคะทุกคนตอนเย็นหกโมง ทำ YouTube แบบว่าไม่ใช่อะไรหรอกตัดต่อคลิปน่ารักน่ารักแต่ว่าเราไม่ได้เล่นนะคะทุกคนแต่ก็รอไปก่อนแต่ว่าวันพรุ่งนี้ตอนเย็นหกโมงเนี่ย จะถ่ายเป็นอะไรก็ได้เนาะแต่ยังไม่คิดเลยอะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ เผ็ดมากเลย